สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะพามาเที่ยววัดพันท้าย นรสิงห์นะคะ อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วัดอยู่ติดกับศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ เดิมเป็นสำนักสงฆ์ที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวม จิตใจของประชาชนค่ะ ต่อมาได้พัฒนาเป็นวัด ได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2527 ค่ะ และนี่ก็คือพระนอนที่ทางวัด เจ้าอาวาสเคย ไปบวชที่หลวงพ่อฤาษี และได้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีก็เลยทำพระนอนให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ในวัด นี้สร้างพระนอนมา เพื่อให้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ พระรอบวัดก็เหมือนกับวัดท่าซุงที่หลวงพ่อฤาษีอยู่นะคะ มีอุโบสถราชพรหมยานด้วยนะคะ มีพระยืนที่งดงามมากค่ะ พระครูประหลัดชลอนะคะ เจ้าอาวาสเคยได้ พูดให้เราฟังนะคะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้ เป็น พระอาจารย์ของพระองค์ก็เลยสร้างให้เป็นที่ระลึกนะคะ มีเจดีย์จุฬามณีเหมือนวัดท่าซุงนะคะ มีตึก2ชั้นค่ะ ชั้น2มีพระวิสุทธิเทพนะคะ มีทั้งองค์นั่งและองค์ยืน หมายสวยงามมากๆเลยค่ะ ไปเที่ยวไปชมกันนะคะ ไปไม่ไกลมากค่ะ ไปได้2ทางนะคะ นี่ค่ะพระยืนสวยงามจริงๆเลยค่ะ ข้างบนชั้น2นั่นก็จะเป็นพระนั่งเรียงรายรอบ ตึกเลยนะคะ สวยงามจริงๆ นี่ก็จะมีรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ด้วย นี่ก็จะเป็น เหมือนกับโบสถ์นะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ข้างบนก็ขึ้นไปดูได้นะคะ สวยมากๆค่ะ ไว้คลิปหน้านะคะ เราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ